คุณเป็นคนหนึ่งที่ยิงแอดโฆษณาแล้วโดนปิดกั้นหรือเปล่าคะ เปิดร้านค้าบน Facebook แล้วก็โดน reject ค่ะ หรือว่าโฆษณาคุณผ่านแล้วก็จริง แต่ว่าก็ไม่ปังไม่เพิ่มยอดขายอะไรเลยครูเชอรี่เคยเจอปัญหาเหล่านี้มานะคะ เคยยิงแอดมาแล้วนะคะ หลักล้านเหมือนกันค่ะ แต่ว่าผลตอบรับกลับมานะคะ ก็ไม่ได้ดีนัก ก็เลยไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกับโค้ชหลาย ๆ ท่านไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์การตลาด การทำคอนเทนต์ผลิตคอนเทนต์วิดีโอนะคะ หรือว่าการถ่ายรูปต้องทำยังไงถึงจะปังนะคะ วันนี้นะคะครูเชอรี่มีเครื่องมือที่จะทำให้คุณย่นเวลานะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องลองผิดลองถูกกับแอดโฆษณาอีกต่อไป ไม่ต้องปวดหัวเรื่องการยิงแอดนะคะ แล้วไม่มียอดขายไม่มีคนติดตามค่ะ วันนี้ครูเชอรี่ได้ทำคอร์สออนไลน์สอนสร้าง landing page เล่นเหนือเกมบนโลกออนไลน์ค่ะ มีราคาพิเศษค่ะ จากราคาเต็ม 18,900 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะคะ ภายใน 30 คนแรกเท่านั้นค่ะ จะมีราคาพิเศษสุดๆนะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมด้านล่าง หรือว่าลงทะเบียนตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเราพบกันในคอร์สค่ะ บ๊ายบาย